หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เครือข่ายคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์สื่อสารในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เรื่องที่ 3 ลักษณะการให้บริการเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ลักษณะการให้บริการในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ประเภทแรก คือเครือข่ายแบบรับให้บริการ หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า Client Server Network เป็นเครือข่ายที่มีเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเครื่องบริการที่รับรองการขอใช้บริการ พูดง่ายๆก็คือในระบบ Client นะครับ จะเป็นระบบที่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์เป็นตัวกลางในการจ่ายบริการในแต่ละเครื่อง ซึ่งเครื่องคอมในแต่ละเครื่องเขาจะเรียกตัวเองว่า Client ในแต่ละการขอใช้บริการ เครื่อง Client จะขอไปที่เซิร์ฟเวอร์ก่อน ซึ่งเซิร์ฟเวอร์จะทำการคัดกรองจ่ายการให้บริการ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์จะได้รับระบบเครือข่ายมาจากแม่ข่ายอีกทีนึง ในการที่จะมารวมขอใช้บริการแล้วก็ส่งให้เครื่อง Client ในแต่ละเครื่อง ประเภทที่2นะครับก็คือเครือข่ายระดับเดียวกันหรือ Peer to Peer Network หรือว่า P2P Network นะครับ เป็นเครือข่ายที่คอมพิวเตอร์ในแต่ละเครื่องสามารถทำงานช่วยให้เราแบ่งปันไฟล์ให้กับอุปกรณ์อื่นๆได้ โดยที่ P2P นะครับจะเป็นลักษณะในการใช้งานในเหมือนในห้องคอม เป็นลักษณะในห้องเดียวกัน เป็นลักษณะในหน่วยงานเดียวกันนะครับ ก็คือสามารถที่จะเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ในแต่ละเครื่องเนี่ยส่งแบ่งปันไฟล์ให้กันและกันได้เลย ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์ โดยที่ข้อดีของระบบ P2P ก็คือถ้าสมมติมีการตัดสัญญาณของระหว่างเครื่องหนึ่งไปสู่เครื่องหนึ่งสมมติถ้าสมมติเรามีคอมพิวเตอร์ 3 เครื่อง มีการตัดสัญญาณเครื่องแรกกับเครื่องที่ 2 แต่เครือข่ายในระดับ P2P นั้นสามารถที่จะเอาเครื่องที่ 2 เอาข้อมูลจากเครื่องที่ 2 ส่งไปยังเครื่องที่ 3 ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้งานเครื่องที่ 1 ก็แสดงว่าระบบ Peer to Peer นะครับ สามารถที่จะแบ่งปันข้อมูลให้กับอุปกรณ์อื่นได้โดยตรงโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งเซิร์ฟเวอร์